สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับผมอาชีพของผมคือวิศวกรชีวการแพทย์ครับ วิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยการนำศาสตร์ทางวิศวกรต่างๆทั้งวิศวะทางด้านเครื่องกลไฟฟ้าเคมีคอมพิวเตอร์อุตสาหการพวกนี้มารวมกันเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยนี่คือปรัชญาของการเป็นวิศวกรชีวการแพทย์ครับ เมื่อก่อนไม่มีกลุ่มทางด้าน engineer เพราะฉะนั้นกลุ่มทางด้านนักวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์เนี่ยก็จะทำหน้าที่นี้แทนขึ้นมานะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมี pure physics กับ apply ขึ้นมานิดหนึ่งนะ apply คือการนำเรื่องของผลการทดลองต่างๆนะมาสร้างเป็นอุปกรณ์สร้างเป็นนวัตกรรมขึ้นมาทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมและทางด้านการแพทย์เนี่ยมารวมกันนะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันหมดจนมาเป็นตัว biomedical engineering นะ สำหรับความชำนาญของอาชีพนี้นะถ้าคุณจะเป็นเขาเรียกว่า neuroengineering ก็คือเป็น biomedical engineer ที่ทำงานในสายเกี่ยวกับสมองนะอันนี้คุณก็ต้องมีทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเส้นประสาทในขณะเดียวกันความรู้พื้นฐานในเชิงไฟฟ้าก็จะต้องแน่นด้วยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามาสายทางด้านหุ่นยนต์ล่ะอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดตรงนี้อาจจะต้องมีความรู้ทางด้านวิศวะเครื่องกลเพิ่มเติมแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านของหมอที่ทำเกี่ยวกับการทำ surgery หรือการทำผ่าตัดหรืออีกอันนึงนะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นหมอทางด้านเกี่ยวกับการใช้ยาต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ความรู้ทางด้านเคมีพื้นฐานนะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับทางด้านของยาด้วยแล้วก็เอามารวมกันนะตรงนั้นก็คือเรื่องของว่าเราควรที่จะเชี่ยวชาญทางด้านไหนนะ สำหรับคนที่จะมาทำอาชีพนี้นะครับผมแน่นอนว่าจะต้องมาทางสายวิทยาศาสตร์ละคุณจะต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านชีววิทยาทางด้านเคมีทางด้านฟิสิกส์ทางด้านคณิตศาสตร์ซึ่งตรงนี้พอมาประกอบกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนนะเขาต้องเรียนตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วก็ขึ้นมาตอนปีหนึ่งแต่ในตอนปีหนึ่งเขาจะเป็นวิศวะที่ประหลาดนิดนึงนะเรามองว่าเป็นพิเศษแล้วกันวิศวะที่จะต้องเรียนเกี่ยวกับทางด้านของอาจารย์ใหญ่นะเกี่ยวกับด้านของร่างกายมนุษย์เพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณจะเอาเครื่องมือเนี่ยไปใส่ในคนได้เนี่ยหลักๆเลยคุณก็ต้องรู้ว่าร่างกายคนทำงานยังไง และต้องรู้ด้วยว่ากลไกการทำงานของร่างกายเป็นยังไงถึงจะสามารถที่จะมาคิดอุปกรณ์ที่มันแทนอวัยวะของคนได้เสน่ห์อาชีพนี้นะคือว่า ถ้าบางครั้งเรามองไปรอบๆเนี่ยนะ แล้วเราเห็นคนป่วย คนไม่สบายเนี่ยเรามามองเพิ่มขึ้นไปว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะช่วยแพทย์เนี่ยทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเลยเราสามารถคิดโจทย์ขึ้นมาได้แล้ว นะ เรามองไปเราเห็นคนที่เขาไม่มีขานะเขาต้องใช้รถเข็นทำไมเขาถึงจะกลับมาเดินแบบเราไม่ได้นะ เสน่ห์คือเรากล้าคิดที่จะทำให้บางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนชีวิตขึ้นมาได้นะแล้วมันเป็นวิศวกรที่สามารถที่จะซ่อมแซมมนุษย์ได้ตรงนี้ผมเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไงมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากทำงานตลอดเวลานะ